และพี่พงษ์พัฒน์ขออนุญาตนะรอดมาได้ยังไงฮะ
โอ้ผม หมอสั่งตัดขาผมก็เหมือนคนตาบอดแล้วเนาะหาวิธีรอดผมก็ดูในโทรศัพท์ครับดูใน YouTube แล้วก็เห็นอาจารย์เนี่ยแหละพูดบอกว่าเรารักษาเบาหวานเราต้องรักษาที่ต้นเหตุ ผมก็ มั่นใจเลยผมเหมือนกับเห็นแสงสว่างครับผมต้องสั่งยาตัวนี้มากิน <laughs> ไม่งั้นผมโดนตัดขาแน่ๆ
อาหารเสริม อืม
พอทานยาได้5 วัน คุณหมอก็มาดูอีกทีหนึ่งเขาบอกงั้นก็ชะลอการไปก่อนนะรักษาดูตามอาการพออีก10 วัน ก็มาดูอีกรอบหนึ่งก็บอกว่าขอแสดงความดีใจกับคุณลุงด้วยนะไม่คุณลุงไม่ต้องโดนตัดขาแล้วเพราะแผลคุณลุงดีขึ้นดีขึ้นครับและน้ำตาลในเลือดก็ต่ำลง
ดีขึ้น
ครับเพราะผมทานวิธีแต่ผมไม่ได้บอกหมอนะครับว่าผมทานวิธีผมเขาห้ามครับ หมอโรงพยาบาลจะห้ามเราทุกอย่างที่ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ของโรงพยาบาลผมก็เอาซุกแล้วก็
อืม อืม
แอบกินนะครับ
แต่ของโรงพยาบาลเราทานครบไหมยา
ครบครับครบ
สิ่งที่คุณหมอแนะนำเราก็ทานครบ
ครับ
อันนี้เพื่อเสริมความมั่นใจใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับถ้าผมรักษาตาม โรงพยาบาล ตามที่หมอบอกผมเห็นเพื่อนๆแล้วก็คนที่อยู่เขารอบเตียงทุกคน
ค่ะ
โดนเหมือนกันหมดน้องสาวผมเอง ก็โดนครับตัด เพราะเขาไม่รู้จักวิซี่ครับ
ค่ะ แต่อย่างของคุณหมอจริยาบอกว่าตัวอาหารเสริมตัวนี้ก็ผ่านการทดลองกับกลุ่มผู้ที่เป็นเบาหวานด้วยเหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าเราได้รับทุนวิจัยเพิ่มเติมจากกระทรวงวิทยาศาสตร์ค่ะทุน
อ๋อ
TED Fund มาให้ทำ clinical trial ในผู้ป่วยค่ะ
แล้วทดลองไปกี่คนครับคุณหมออาจารย์
ประมาณเป็นหลักร้อยแล้วค่ะ
เป็นหลักร้อย
ใช่
นั่นหมายความว่าเขาเป็นเบาหวานอยู่แล้วเขารักษาตัวอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วก็ทานอาหารเสริม
ควบคู่ไปกับทานยาของคุณหมอ
อ๋อต้องทานคู่กัน
แล้วดูซิว่าเหมือนกับว่าได้ผลดีขึ้นไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะในงานที่ทำนะคะ
อืม แล้วผลออกมาเป็นยังไงคะ
ก็เป็นที่น่าพอใจก็คือว่าคนที่ได้ผู้ป่วยที่ได้รับยากับอาหารเสริมควบคู่กันเนี่ยก็คือ
ค่ะ
จะสามารถทำให้ควบคุมน้ำตาลได้ดีค่ะ